สำนักงานป้องกันภัยพิบัติแจ้งว่าสิ่งที่คล้ายกับไคจูยังเดินหน้าต่อ
ผมทามุระหัวหน้าหน่วยปราบปรามไคจู
ไม่รู้ทำไมไคจูถึงปรากฏตัวเฉพาะในประเทศนี้
ข้ามเขาอีกลูกก็ถึงโรงงานกำจัดนิวเคลียร์
และมีเป้าหมายอะไรถึงมาที่นี่
มีวัตถุบินมาจากนอกชั้นบรรยากาศ
เกิดอะไรขึ้นรายงานด้วย
วัตถุบินนั่นตกใกล้ๆเราครับ
ไม่ค่ะ มันลงจอด วัตถุเป้าหมายกำลังเคลื่อนไหว
นั่นน่ะเหรออุลตร้าแมน
ยินดีต้อนรับสู่แก๊งเลือดใหม่อิสระนะ
บัดดี้หมายถึงคู่หูใช่หรือเปล่า
บัดดี้คือการเชื่อใจกันและกัน
สติปัญญาของมนุษย์ยักษ์นั่นแตกต่างจากไคจู
ตอนนี้ทั่วทั้งโลกรู้หมดแล้วว่าตัวจริงของคุณเป็นใคร
มาทำงานกับผมเพื่อดาวดวงนี้ไหมล่ะครับ
คุณเป็นมนุษย์จากดาวอื่นหรือเป็นมนุษย์โลกกันแน่
ชินอุลตร้าแมน